หน้าเป็นสิว ผิวหมองคล้ำ กินจุกจิก ติดกินชานม ง่วงทั้งวัน เพื่อนๆคนไหนค่ะ ที่มีอาการแบบนี้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ฟิล์มเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยประสบปัญหานะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เพราะว่าฟิล์มนะคะ เคยเป็นคนที่ผิวเนี่ยหมองคล้ำมากๆเลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็นะคะ เคยเป็นสิวค่ะ ขึ้นเต็มหน้าไปหมดเลยค่ะ ทำให้ฟิล์มนะคะ หมดความมั่นใจนะคะ แต่งหน้าไม่ติด แต่งหน้าไม่สวยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคะ ฟิล์มเป็นคนที่ง่วงง่าย ง่วงเก่ง ง่วงทั้งวันนะคะ แล้วฟิล์มเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ เจอคลิปวิดีโอค่ะ ของพี่หมอซีเกี่ยวกับต่อมหมวกไตล้าค่ะ
ระหว่างวันจะรู้สึกง่วง อ่อนเพลียไม่สดชื่น จะติดชากาแฟนะครับรู้สึกอยากกินของหวานๆนะครับแล้วเวลากินจะรู้สึกสดชื่น จะรู้สึกฟิน แล้วก็ทำให้เราอยากกินอีกในผู้หญิงเราอาจจะพบว่ามีอาการเรื่องของปวดประจำเดือนนะครับมีเรื่องของอารมณ์แปรปรวน ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งที่จะหลีกเลี่ยงการที่จะเติมความสดชื่นด้วยกาแฟเย็น ชาเย็นนะครับหรือเครื่องดื่มขวดๆที่มีน้ำตาลขนมของหวานนะครับถ้าอยากเติมพลังงานระหว่างวันนะครับควรที่จะเลือกเติมพลังงานด้วยวิตามิน หรือว่ากรดอะมิโนนะครับในรูปแบบของผง หรือเป็นรูปแบบของเพียวๆนะครับที่ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วน
ฟิล์มเลยเปลี่ยนจากกินชานมนะคะ มากินวิตามินดีๆค่ะ เติมพลังงานนะคะ ในรูปแบบวิตามินที่ไม่มีน้ำตาลค่ะ
3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민.
หลังจากที่ฟิล์มนะคะ ได้เติมวิตามินดีๆเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ฟิล์มรู้สึก happy แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้สิวฟิล์มไม่ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ผิวฟิล์มเนี่ยยังขาวใสขึ้นมากด้วยค่ะ ที่สำคัญกับเพื่อนๆ ฟิล์มไม่ง่วงทั้งวันแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโออันนี้นะคะ มีประโยชน์กับใครหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาแบบฟิล์มอยู่นะคะ ฝากกดแชร์ต่อคลิปนี้ด้วยนะคะ เราจะมาสวยใสไร้สิวก่อนปีใหม่กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ